เรากำลังอยู่กันที่เพชรบุรีนะคะ วันนี้จะพามาดูบ้านหลังนี้หลังใหญ่ใหญ่มาก เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทำข้างล่างด้วย แต่ตอนนี้พามาดูข้างบนก่อนนะคะ ตรงนี้ที่มั่วยืนเนี่ยจะเป็นระเบียงน้องๆกำลังทำพวกมานั่งอยู่ ติดไปเนี่ยเดี๋ยวพี่ถามก่อน พี่จะไปผิดกฎหมาย PDPA ไหมเนี่ย ติดหน้าเราไปนะไม่เอาเรื่องพี่ใช่ไหมถ้าอนาคตมีมาเอาเรื่องถือว่าวันนี้อนุญาตแล้วนะออกคลิปไว้ เพราะว่าติดหน้าไป ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของม้านั่งนะคะ อันนี้ก็คือพามาดูการทำก่อน นะ แล้วก็บันไดขึ้นมาตรงนี้เป็นระเบียงหน้าบ้านค่ะ ระเบียงหน้าบ้านจะอยู่ที่ขนาด ตรงนี้เลยนะ ที่มายืนจะอยู่ที่3 คูณ 3 เมตร แล้วก็ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆก็คือจะมีระเบียงเงี้ย เนี่ย มีระเบียงด้านนี้นะคะ เดินมาหน้าบ้าน แล้วก็ ตรงนี้เป็น ข้าง อันนี้ก็จะเป็นระเบียงเฉยๆนะคะ ระเบียงมีเคาน์เตอร์มีมานั่ง เพื่อลูกค้าเขาจะเอาไว้ดูวิว เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะสามารถเข้าได้นะคะ เป็นประตูกระจก เข้าได้ ก็ตรงนู้นก็เป็นหน้าบ้านแต่เดี๋ยวเราพาไปเข้าหน้าบ้านก่อนจะได้ไม่งงเนาะ หลังนี้จะเป็นทรง จั่วผสมปัญญานะคะ จั่วผสมปัญญา ซึ่งเดี๋ยว เรามีภาพหลังคาให้ดูนะคะ ด้านในนะ ตรงนี้จะเป็นห้องโล่งเลยนะคะ ห้องโล่งทั้งหมดเลย เดี๋ยวพาดูข้างบน ตรงนี้ก็จะเป็นตัวซีลายที่เขาจะกำลังจะยิงเพื่อใส่ฝ้านะคะ ก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นอาเสมันจะใช้ ตรงนี้จะใช้เป็นเหล็กกล่อง4เลย นะคะ เป็นเหล็กกล่อง4เพราะว่าด้วยความที่ตัวบ้านนะคะกว้าง3 6 8อันนี้6ปะ6เมตร5หรอ อ่ะตรงนี้นะคะจะกว้าง5เมตร โดยปกติเราจะใช้เป็นเหล็กกล่อง4คูณ2แต่ตรงนี้ค่ะด้วยความที่มันกว้างอ่ะไม่มีเสารับเราก็จะเลยจะใช้เป็นเหล็กกล่อง4ไผ่เอาขึ้นไปให้เห็น เป็นเหล็กกล่อง4วิ่งยาวเลยนะคะ4คูณ4แต่ส่วนตรงนี้ค่ะเราจะใช้เป็น4คูณ2เบิ้ล อ่ะตรงนี้นะเดี๋ยวชี้ให้ดู ขึ้นได้ไหมเนี่ย นี่นะ ตรงนี้นะคะเราจะใช้เป็น4 คูณ 2อะค่ะเบิ้ลคู่กันทั้ง1แล้วก็2นี้นะคะ ที่ เพราะว่าด้วยความที่เนื้อที่มันยาว ก็เลยต้องใช้เป็นเหล็กใหญ่เบิ้ลเอานะคะ อันนี้ก็ที่เห็นก็จะใช้เป็นแปะไอ้ซีลายที่แบบ ความหนามันหนามากนะอันเนี้ยเพราะว่าเดี๋ยวให้เต้โหนให้ดู ถ้าเกิดว่ามันร่วงก็คือไม่แข็งแรงไม่ใช่ เดี๋ยวอันเนี้ยมันแข็งแหละเพราะว่าเท่าที่น้องเขาเคยทำคลิปกันดู ตรงด้านนี้ก็จะเป็นหน้าต่างนะคะเดี๋ยวจะมีหน้าต่างมาใส่ อันนี้เป็นผนัง6 มิล 6 มิลจะเป็นเชอร่าบอร์ดที่ถามกันว่าผนังในใช้เป็นอะไรนะคะนี่จะเป็นเชอร่าบอร์ดหนา6 มิลความหนาจะอยู่ ประมาณนี้ค่ะ6 มิลแล้วน้องก็จะฉาบต้องอัดน็อตก่อนยิงน็อตให้เข้าไปลึกแล้วก็เดี๋ยวเราฉาบปิดใส่ผ้าตะข่าย แล้วก็ฉาบปิดอีกทีหนึ่งแล้วก็ทาสีทับในส่วนของภายในนะคะอันนี้ก็คือเป็นภายในกว้างๆหลังเนี้ยไม่ร้อนหรอกเพราะว่าจั่วสูงมากอาจากอาเสอาจันทันอาเสเนี่ยมันสูงเท่าไหร่เนี่ย
1.95 ครับ
1.95 เมตร ด้วยความสูงนะคะเนี่ยดูแล้วหลังนี้คือลูกค้าใส่เป็นPU โฟมด้วยนะคะ PU โฟมด้านบนด้านข้างลูกค้าก็ใส่ฉนวนกันความร้อนด้วยนะคะในส่วนนี้ลูกค้าใส่เพิ่มนะฉนวนกันความร้อนกับ PU โฟมนะคะลูกค้าใส่เพิ่ม ด้านนี้ค่ะ ด้านนี้เรียงกันเลยจะเป็นห้องนอนแล้วก็เป็นห้องแต่งตัวแล้วก็เป็นห้องน้ำเดี๋ยวเราไปดูห้องนอน ห้องนอนจะอยู่ขนาด3 คูณ 3 เมตรนะคะห้องนี้จะอยู่ที่3 คูณ 3 เมตร ด้านนี้แล้วก็ซ้ายมือจะเป็นหน้าต่างนะคะ สูง1 เมตรกว้าง2 เมตรเป็นบานเลื่อนบานแหวกออกอะค่ะบานเลื่อนแหวกออกทั้ง2อันเลย พอจากห้องนอนใช่ไหมคะ ก็เข้ามาห้องแต่งตัวได้เลยหลังนี้ลูกค้าเป็นคนออกแบบมาเองนะว่าอยากได้แบบนี้ก็เข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นห้องแต่งตัว ตรงนี้จะเป็นห้องแต่งตัว จุดนี้จะไม่มีประตูนะคะจะเป็นช่องแบบนี้ ค่ะ เข้ามาตรงนี้ระหว่างห้องแต่งตัวที่จะไปห้องน้ำตรงนี้จะเป็นกระจกประตูกระจกนะคะเป็นกระจกฝ้า แล้วก็เข้ามาห้องน้ำตรงส่วนนี้จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำขนาด3 คูณ 2 เมตร3 คูณ 2 เมตรนะคะห้องกว้างๆเนี้ย ก็ห้องน้ำจะเข้าได้2ทางเข้าจากห้องนั่งเล่นได้ด้วยเข้าจากห้องนอน ห้องแต่งตัวได้ด้วยตรงนี้ก็จะใช้เป็นกระจกฝ้าเหมือนกันเป็นบานเลื่อนนะคะเป็นบานสไลด์มา ก็เดี๋ยวให้น้องเก็บภาพให้ดูแล้วกัน ส่วนที่เห็นหลักๆได้แน่เลยคือตอนนี้ก็คือจะเป็นฉลุข้างนอกนะคะ ตัวที่ติดฉลุ ที่เป็นลายไทยอะค่ะ ก็นู่นเนาะเดี๋ยว จะเป็นส่วนที่ลูกค้าซื้อมาให้ช่างติดนะคะ ไม่เกี่ยวกับราคาตัวบ้านเนาะ โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูข้างล่างด้วยค่ะ ด้านนี้เป็นข้างล่างนะคะ ซึ่งตรงนี้เราวางตะแกรงไว้เมตรเพื่อจะเทปูนวันพรุ่งนี้ เทปูนแล้วก็จะเทหนา10 เซนนะคะ ส่วนตรงนี้ด้านล่างจะก่อ อิฐมวลเบาและฉาบทั้งหมด ในส่วนนี้เดี๋ยวจะทำเป็นห้องนอนล่าง แล้วก็เป็นห้องโล่งๆ เดี๋ยวจะมีภาพมาให้ดูอีกทีตอน เราเสร็จแล้วเนาะ ส่วนเนี่ยค่ะ ก็มาให้ดูกัน การซอยพื้น ข้างล่าง ที่เราแจ้งไปว่าทุกหลังถ้าเป็นเสาสูงเราจะซอย60 คูณ 60 ทั้งหมดนะคะ ก็ให้ดูตามภาพนี้เลย และให้น้องเก็บภาพไป ด้านล่างก็จะมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเสร็จแหละ เดี๋ยวจะพามารีวิวห้องทั้งหมดให้ดูอีกทีหนึ่ง นะจ๊ะ อย่าลืมมาติดตามกันนะ หลังนี้อยู่ที่เพชรบุรีนะคะ แล้วก็ใครที่อยากเห็นข้อมูลอะไรในเพจเรานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจSweetHomeบ้านน็อคดาวน์ในฝัน บ้านพารวย แล้วก็ บ้านทรัพย์มารุมนะคะ ส่วน YouTube ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องผู้หญิงสร้างบ้านด้วยนะคะ และกดติดตามไว้ด้วยนะ วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ